กลัวที่จะเสียคุณไปไหม มาดูกันซิว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคุณในชีวิตแล้วกลัวบ้างหรือเปล่าจะไม่มีอ่ะตอนอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยเห็นค่าอ่าดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักเข้ามาสอบถามได้นะคะอ่ะคนนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยมันตัดกันไม่ขาด เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นวงโคจรของกันและกันไปเรียบร้อยแล้วนะอ่าแล้ว The Tower เออกลัวไหมล่ะ บอกเลยว่าคนคนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาจริงเอาจังเนี่ยนะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ตัวเขาเองอะทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำนะ แล้วกลัวบ้างไหมเออทำอะไรไม่ได้เนี่ยกลัวบ้างหรือเปล่า ในใจของเขาไม่ได้คิดที่อยากจะเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขายังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็เหมือนกับรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่ะมันอารมณ์เหมือนคนที่แบบว่าเวลาที่เขาง้อเวลาที่เขานั้นเนี่ยกลับมาคุณก็จะยอมเขาเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้มีการแยกหรือว่าห่างจากเขานิ่งจากเขาไปนะคะคนนี้กลัวจะเสียคุณไปบ้างไหมคุณน่าจะไปทำให้เขาเคยชินแล้วล่ะค่ะว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเวลาที่เลิกที่ลากันไปแล้วอ่ะคุณก็ยังกลับมาหาเขาหรือว่าเวลาที่เขากลับมาง้อเนี่ยคุณก็ยังยอมที่จะยินดีที่จะแบบเปิดรับเขาเข้ามานะอืมคนนี้เขากลัวที่จะเสียคุณไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นเนี่ยเลือกที่จะออกจากชีวิตเขาไปอ่ะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าในใจลึกๆเหมือนกับคุณน่ะยังเห็นค่าถ้าเขาง้อเมื่อไหร่คุณก็จะกลับมาค่ะเขากลัวจะเสียคุณไปค่ะ